สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกเรื่องราวธุรกิจเทคโนโลยีที่เรานำข้อมูลมาย่อยให้ฟังกันง่าย ๆ วันนี้เรามาคุยเรื่องแพลตฟอร์มสีส้มที่ทุกคนคุ้นเคย Shopee นี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ
อ้างอิงจากบทความเรื่องราวและกลยุทธ์ Shopee สู่ยอดขายอันดับหนึ่ง เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เขาทำยังไงถึงโตเร็วขนาดนี้
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะพอรู้ว่า Shopee เนี่ยเอ่อเพิ่งเริ่มเมื่อปี สองพันสิบห้า นี่เองนะคะ
หา จริงเหรอครับ สองพันสิบห้า โห ใหม่มาก นึกว่าอยู่มานานกว่านี้ซะอีก
ใช่ค่ะ หลายคนก็รู้สึกแบบนั้น คือมันดูคุ้นเคยเหมือนอยู่มานาน
ครับ แล้วใครเป็นคนเริ่มครับ ใครอยู่เบื้องหลัง
เป็นของ Sea Group ค่ะ บริษัทเทคใหญ่ที่สิงคโปร์
อ๋อ Sea Group นี่เจ้าของ Garena หรือเปล่าครับที่ทำเกมเยอะ
ใช่เลยค่ะ บริษัทเดียวกัน แสดงว่าเขาก็มีพื้นฐานด้านดิจิตอลแพลตฟอร์มมาพอตัว
ๆ อืม แล้วตอนเริ่ม Shopee นี่เขาเห็นช่องว่างอะไรในตลาดล่ะครับ คือแค่อยากให้ซื้อของออนไลน์ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ กลัวโอนเงินเราได้ไม่ของ กลัวโดนหลอก คือมันเป็นอุปสรรคใหญ่เลย คนไม่กล้าลอง
เข้าใจเลยครับ ความไว้ใจนี่สำคัญสุดๆ แล้ว Shopee เริ่มด้วยโมเดลธุรกิจแบบไหนครับ ถึงจะมาแก้โจทย์นี้
ช่วงแรกเลยนะคะ Shopee เขาเน้นเป็น ซี ทู ซี ค่ะ Consumer to Consumer
ซี ทู ซี ก็คือคนทั่วไปมาเปิดร้านขายให้คนทั่วไปซื้อกันเอง
ใช่ค่ะ ข้อดีคือของมันหลากหลายเร็วดี แต่ความท้าทายก็ตามมาเลย คือเรื่องคุณภาพ ความน่าเชื่อถือของผู้ขายแต่ละคนนี่แหละ
นั่นสิครับเพราะใครๆก็มาขายได้ แล้วจะสร้างความมั่นใจให้คนซื้อได้ยังไงล่ะครับ
เขามีวิธีจัดการยังไง จุดนี้ Shopee ทำได้น่าสนใจมากตั้งแต่แรกเลยค่ะ คือเขาไม่ได้พึ่งแค่ระบบเรตติ้งอย่างเดียว
อืม
แต่เขามีกลไกที่มาแก้เรื่องความไม่ไว้ใจโดยตรงเลย คือระบบ Shopee Guarantee
Shopee Guarantee ชื่อนี้คุ้นมากครับ แต่มันทำงานยังไงนะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันช่วยสร้างความมั่นใจยังไง
หลักการง่ายๆเลยคือ Shopee เป็นคนกลางเก็บเงินไว้ให้ก่อนค่ะ
อ๋อ
คือพอเราซื้อของจ่ายเงินปุ๊บ เงินเนี่ยยังไม่ไปถึงคนขายทันทีนะ Shopee จะเก็บไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็รอจนกว่าเราผู้ซื้อเนี่ยจะได้รับของเช็คของเรียบร้อย โอเค พอใจ กดยืนยันในแอป
กด confirm ว่าได้รับของแล้ว
ใช่ค่ะ พอกดยืนยันปุ๊บ Shopee ถึงจะโอนเงินก้อนนั้นให้คนขาย
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนมีคนกลางคอยคุมเรื่องเงินให้ ถ้าเกิดปัญหาไม่ได้รับของของไม่ตรงปก ก็ยังพอมีทางได้เงินคืน หรือระงับเงินไว้ก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ กลไกนี้มันตอบโจทย์ความกลัวของคนซื้อออนไลน์ในยุคนั้นเป๊ะๆเลย โดยเฉพาะเรื่องโอนเงินฟรีหรือจ่ายเงินลม
ใช่ใช่เจอบ่อยมากสมัยก่อน ซื้อในโซเชียล
ใช่ค่ะ พอมี Shopee Guarantee มันเหมือนมีประกันให้เลย ว่าเออ ไม่เสียเงินฟรีแน่ ๆ ถ้ามีปัญหา
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่ลดความเสี่ยงนะ แต่เหมือนเปลี่ยนความคิดคนซื้อเลย ให้รู้สึกว่า เออ มันปลอดภัยพอที่จะลองซื้อดู
ใช่เลยค่ะ คือมันทลายกำแพงความกลัว สร้าง trust ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสุดๆ ของ e-commerce เลย
ครับ
การที่ Shopee คิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น แสดงว่าเขาเข้าใจ pain point ตลาดตอนนั้นมากๆ แล้วก็เลือกแก้ปัญหาใหญ่สุดก่อน ถือว่าวางรากฐานได้แข็งแรงมาก
การแก้ปัญหาเรื่องความไว้ใจด้วย Shopee Guarantee นี้ฉลาดมากจริง ๆ ครับ แต่พอมีคนเริ่มกล้าใช้แล้วเนี่ย จากบทความที่เราดูเหมือนว่าปัจจัยที่ทำให้ Shopee โตพรวดพราดจริง ๆ มันคืออีกเรื่องเลย
ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงเครื่องยนต์หลักที่ทำให้ Shopee โตแบบก้าวกระโดดมากๆ ในช่วงต่อมาเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องกลยุทธ์การตลาดเลยค่ะ
อ่า
คือต้องบอกว่าดุดันมาก แล้วก็ทุ่มงบมหาศาลจริง ๆ บทความก็ชี้ชัดว่าเขาใช้เงินเยอะมากกับการสร้างแบรนด์ทำโปรโมชั่น
อันนี้เห็นภาพชัดเลยจำได้เลยว่าอยู่ดีๆ ก็เห็นโฆษณา Shopee ทุกที่ แล้วก็ใช้พรีเซนเตอร์แบบ โอ้โห แม่เหล็กมากๆ
ใช่ไหมคะ
อย่างโรนัลโดงี้หรือ Blackpink ที่ดังทั่วโลกเลย การใช้เบอร์ใหญ่ขนาดนี้มันช่วยยังไงบ้างครับ นอกจากให้คนรู้จักเยอะขึ้น
คือการใช้พรีเซนเตอร์ระดับโลกแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่สร้าง awareness นะ แต่มันเหมือนส่งสัญญาณว่าแบรนด์นี้ใหญ่ แบรนด์นี้น่าเชื่อถือ
อ๋อ เป็นเรื่องภาพลักษณ์ด้วย
ใช่ค่ะ แบรนด์ที่ตอนนั้นยังค่อนข้างใหม่ แต่ดึงคนดังระดับนี้มาได้ มันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ธรรมดา เป็นผู้เล่นรายใหญ่จริงๆ
ครับ
แล้วการเลือกทั้งโรนัลโดทั้ง Blackpink เนี่ย ก็เข้าถึงคนละกลุ่มเลยนะ ผู้ชายที่ชอบกีฬา กับกลุ่มวัยรุ่น คนรุ่นใหม่ที่ตาม K-pop คือขยายฐานลูกค้าได้ดีมาก
อืม ฉลาดเลือกมากครับ ครอบคลุมจริง ๆ แล้วนอกจากการใช้คนดังมีกลยุทธ์สื่อสารอื่น ๆ ที่เด่น ๆ อีกไหมครับ
อีกอย่างที่ Shopee ทำได้ดี แล้วคนจำได้แม่นเลย คือโฆษณาเขาจะเน้นสนุกสนุกเข้าถึงง่าย แล้วก็ติดหูค่ะ
นึกออกเลย เพลง Shopee ปี้ปี้ปี้ท่าเต้นง่าย ๆ อันนั้นคือแบบไวรัลจริงจังมากนะครับช่วงนั้น
ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าเต้นง่ายๆ ให้คนทำตามได้เนี่ย เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก ทำให้แบรนด์เข้าไปอยู่ในใจคนเร็วมาก
อืม
มันลดความเป็นโฆษณาลง แต่ใส่ความเป็นกระแส ความบันเทิงเข้าไปแทน คนก็รู้สึกเชื่อมโยงง่ายขึ้น แล้วภาพลักษณ์ Shopee ก็ดูเป็นมิตร สนุกสนุก ซึ่งก็ตรงกับที่เขาอยากให้การช็อปออนไลน์เป็นเรื่องสนุก
การตลาดนี่เขาทำถึงจริง ๆ นะครับ ทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งเพลงไวรัล แล้วพอเจาะจงมาที่ไทยล่ะครับ Shopee มีการปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับคนไทยยังไงบ้าง เพราะเหมือนคนไทยจะมีสไตล์การช็อปเฉพาะตัว
บทความเน้นเลยค่ะว่า Shopee ทำการบ้านเรื่องนี้มาดีมาก เข้าใจ insight คนไทยชัดเจน โดยเฉพาะความชอบเรื่องโปรโมชั่น ส่วนลด
อ๋อ อันนี้จริงที่สุดคำว่าลดราคา โค้ดส่งฟรีนี่คือแม่เหล็กเลยสำหรับคนไทย
ถูกต้องค่ะ แล้ว Shopee ก็ตอบสนองตรงนี้ได้แบบฉลาดมาก ผ่านการเริ่มแคมเปญลดราคาใหญ่ ๆ ในวันเลขเบิ้ล
อ๋อ เก้าจุดเก้า สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด สิบสองจุดสิบสอง นี่เอง
ใช่ค่ะ พวกนี้เลย
แคมเปญวันเล็กเบิ้ลนี่กลายเป็นปรากฏการณ์ไปแล้วนะครับ จากตอนแรกมีแค่ไม่กี่เจ้า ตอนนี้เหมือนเป็นเทศกาลช้อปปิ้งแห่งชาติเลย หลายคนรอวันพรุ่งนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ลดราคานะ แต่ Shopee ทำให้มันเป็นอีเวนต์ เป็นเทศกาลช็อปออนไลน์เลย
ครับ
มีการสร้างกระแสล่วงหน้า ปล่อยโค้ด มีกิจกรรม มีไลฟ์ มันดูตื่นเต้นกระตุ้นให้อยากซื้อ Urgency ได้ดีมาก
อืม ผลลัพธ์ก็คือยอดขายถล่มทลายทุกรอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำเร็จมากจนเจ้าอื่นๆ ก็ต้องทำตามกันหมด กลายเป็นมาตรฐานไปแล้ว
แสดงว่าความสำเร็จของ Shopee นี่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก เริ่มจากสร้าง Trust ด้วย Shopee Guarantee ก่อน ให้คนกล้าใช้
ใช่ค่ะ
พอมีคนใช้ก็เร่งเครื่องด้วยการตลาดจัดเต็ม ทั้งพรีเซนเตอร์ระดับโลก เพลงไวรัล แล้วก็เข้าใจ Local Insight อย่างวันเล็กเบิลที่โดนใจคนไทยสุด
เป็นการวางกลยุทธ์ที่มองภาพรวมได้ดีมากค่ะ คือรู้ว่าต้องสร้างอะไรก่อน ความน่าเชื่อถือ แล้วค่อยทุ่มทรัพยากรเพื่อเร่งโต การตลาดโปรโมชั่น
ๆ ครับ
ผลลัพธ์ก็คือจากสิงคโปร์ปี สองพันสิบห้า กลายเป็นเบอร์ต้นๆ ใน เอส อี เอ ได้ในไม่กี่ปี ทั้งที่ตลาดแข่งกันดุเดือดมาก
และปัจจุบันล่ะครับ สถานการณ์ Shopee เป็นไงบ้าง ยังนำอยู่ไหมครับ การแข่งขันก็แรงขึ้นเรื่อย
ปัจจุบัน Shopee ก็ยังเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดหลักในภูมิภาคนี้นะคะ ก็ขับเคี่ยวสูสีกับคู่แข่งสำคัญอย่าง Lazada มาตลอด
ๆ ครับผม
ซึ่งการแข่งกันนี้ก็ดีกับผู้บริโภคนะคะ โปรโมชั่น บริการก็แข่งกันพัฒนา บทความก็บอกว่า Shopee ยังโตต่อเนื่องค่ะ แม้จะมีความท้าทายใหม่ๆ ตลอด
ถ้าให้สรุปแก่นจริง ๆ ที่ทำให้ Shopee มาถึงจุดนี้ ก็คือการผสมกันระหว่าง แก้ปัญหาตรงจุดอย่าง Shopee Guarantee ตอนแรก กับพลังการตลาดที่เข้าใจตลาดทั้งระดับโลกและระดับท้องถิ่น One Leg Burn
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้เกิดเร็วมากไม่ถึง สิบ ปีด้วยซ้ำ
เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ ในการสร้างแพลตฟอร์มให้โตเร็ว โดยเริ่มจาก Trust แล้วใช้การตลาดที่ทรงพลัง และปรับให้เข้ากับท้องถิ่น
ฟังแล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ ทั้งที่มาและปัจจัยความสำเร็จ
แต่มันก็มีคำถามน่าคิดต่อนะคะ คือเราเห็นว่า Shopee โตมากับการทุ่มงบการตลาดโปรโมชั่นหนักๆ
ครับ
คำถามคือ แล้วกลยุทธ์นี้มันจะยั่งยืนระยะยาวแค่ไหน แล้วความท้าทายต่อไปของ Shopee คืออะไร เพื่อจะรักษาตำแหน่งผู้นำไว้
นั่นสิครับ ตลาด Ecommerce ตอนนี้แข่งกันดุเดือดมาก มีผู้เล่นใหม่ๆ เกิดตลอด ทั้งในไทยต่างประเทศ แถมพฤติกรรมคนซื้อก็เปลี่ยนเร็ว อาจจะไม่ได้อินกับโปรลดราคาเหมือนเดิม หรือไปเน้นเรื่องอื่นแทน
นี่เลยเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามค่ะ ว่า Shopee จะปรับตัวยังไง จะยังทุ่มงบการตลาดจัดโปรหนักเหมือนเดิม หรือจะหาวิธีอื่นสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืนกว่า
เช่นอะไรบ้างครับ
อาจจะเป็นเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยี ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ต่างออกไป การปรับปรุง user experience ให้ดีขึ้นมากๆ หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ขายเพื่อคุมคุณภาพ หรืออาจจะขยายไปบริการอื่นๆ
อืม
การรักษาลูกค้าเก่า ดึงลูกค้าใหม่ ในภาวะที่แข่งสูง ต้นทุนการตลาดอาจจะแพงขึ้นเรื่อยๆ นี่ท้าทายมากค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดตามและต้องจับตาดูทิศทาง Shopee ต่อไปจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราว Shopee ก็หวังว่าจะให้มุมมองที่ครอบคลุมนะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ครับ
ยินดีค่ะ การเรียนรู้จากธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็มักจะได้บทเรียนดีๆ เสมอค่ะ